สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยา วันนี้วิชาสุขศึกษานะครับ โดยครูพรชัยมั่งประสิทธิ์ครับดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่สิบของเทอมที่สองแล้วนะครับ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก การปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับสำหรับวันนี้นะครับก็นำเสนอในเรื่องการปฐมพยาบาลบาดแผลนะครับบาดแผลนะครับออยู่ในมาตรฐานตัวชี้วัดนะครับ ห้าจุดหนึ่ง พ ห้าจุดหนึ่ง ม หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายสาเหตุ อาการ และวิธีการปฐมพยาบาล การเกิดบาดแผลชนิดเปิดและชนิดปิด สอง ฝึกปฏิบัติปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่เกิดบาดแผลเปิดและปิด สาม เห็นประโยชน์ของการฝึกปฏิบัติการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่เกิดจากบาดแผลชนิดปิดและเปิด ก็พูดง่ายๆครับ การใช้ชีวิตประจำวันแต่ละคนมีความแตกต่างกัน บางคนก็มีอัตราการเสี่ยง บางคนก็ไม่ประมาท ฉะนั้นเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับดังนั้นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่มีบาดแผลเปิดและปิดเนี่ยเป็นอ่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ครูมีคลิป จะสังเกตใยอย่างไรบ้าง เมื่อบาดแผลเปิดบาดแผลปิด บาดแผลฉีกขาด บาดแผลถลอกนะครับ หรือบาดแผลที่เลือดออกมากครับ มีคุณหมอออกมาอธิบายอย่างชัดเจน และก็วิธีการปฏิบัตินะครับ ก็หวังว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์ บางทีอาจจะเกิดในครัวเรือนของเรา การที่นักเรียนได้เรียนรู้โดยตรง แล้วก็นำไปใช้ได้ ก็และอาจจะไปช่วยเหลือเป็นความดีต่อตนเองเพื่อสังคมด้วยครับ งั้นบาดแผลถลอกการปฐมพยาบาลในคลิปนี้ครับ บาดแผลฉีกขาด สังเกตอย่างไรในคลิปสอนครับ บาดแผลที่เลือดออกมากนะครับ ในคลิปก็ยังสอนอีกนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันครับ
มีความสำคัญค่ะ เพราะว่าถ้ากรณีที่แบบแผลนั้นมีเลือดออกไหลปริมาณมากอะค่ะ ถ้าเราไม่ห้ามเลือดผู้ที่มีบาดแผลนั้นก็มีโอกาสที่จะเสียเลือดแล้วก็เสียชีวิตตามมาได้ค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ จริงๆเราต้องดูบาดแผลก่อนค่ะ ว่าแผลนั้นนะมีเลือดออกมากน้อยแค่ไหน แล้วบาดแผลอยู่บริเวณไหน ถ้าเป็นบาดแผลที่เป็นแผลถลอกเฉยๆ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นจริงๆอาจจะเป็นแค่ล้างน้ำเช็ดทำความสะอาด แล้วใช้ผ้าสะอาดแปะทับแผลไว้ หรือเป็นการทายาฆ่าเชื้อธรรมดา ซึ่งบาดแผลชนิดนี้มักจะไม่ได้มีเลือดออกรุนแรง บาดแผลถัดมาก็คือเป็นบาดแผลฉีกขาด บาดแผลชนิดนี้ก็จะมีเลือดออกที่มากขึ้น วิธีการก็คือเราสามารถล้างแผลด้วยน้ำสะอาดได้นะคะ ให้แบบสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสิ่งที่มันปนเปื้อนมากับวัสดุที่มาทำอันตรายกับเราเนี่ยล้างแผลออกไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยใช้ผ้าสะอาดกดไปที่บริเวณแผลตรงๆเลยค่ะ วิธีการกดก็คือกดให้ลึกประมาณหนึ่ง ความรู้สึกเราก็คือเหมือนเราจับอยู่บนกระดูกนานประมาณ ห้า นาที แล้วไม่ต้องแบบแง้มดู การที่เราเปิดผ้าเพื่อแง้มดูว่าเลือดหยุดหรือยังเนี่ยเป็นการทำให้เลือดที่มันเป็นริ่มเลือดแล้วเนี่ยถูกฉีกออกแล้วเลือดก็จะไหลออกมาใหม่ได้ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเลือดหยุดแล้ว เราใช้วิธีการดูว่าเลือดเนี่ยซึมออกมาจากบริเวณผ้าที่เรากดมากขึ้นไหม ถ้ามีเลือดซึมออกมามากขึ้น แสดงว่าเลือดเนี่ยยังไม่หยุด เราควรต้องกดให้นานกว่านั้น หรือใช้ผ้าผืนใหม่เนี่ยมาทับผืนเดิมโดยที่ไม่ต้องผืนเดิมออก แล้วกดต่อเนื่อง หลังจากนั้นถ้าเลือดดูแนวโน้มหยุดแล้วนะคะ วิธีถัดไปคือเราสามารถพันผ้ายืดเพื่อช่วยรัดไม่ให้เลือดเนี่ยไหลออกมาได้นะคะ สำหรับบาดแผลจากการที่มีเลือดออกเยอะมาก การใช้วิธีการกดห้ามเลือดเนี่ยหรือการพันด้วยผ้ายืดรัดเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการห้ามเลือด แนะนำว่าควรโทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ เพื่อให้ทีมปฐมพยาบาลเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ วิธีการในการห้ามเลือดของบาดแผลชนิดนี้ก็คือการใช้วิธีการขันชะเนาะหรือที่เรียกว่าทูนิเก้ค่ะ วิธีการขันชะเนาะนะคะก็คือถ้าเป็นเบื้องต้นเราหาอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ ก็คือสามารถหาผ้าผ้าเป็นผ้ายาว อาจจะเป็นผ้าแบบสี่เหลี่ยม แล้วเราพับทบเป็นเส้นเหมือนลูกเสืออย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือเป็นแบบเชือกก็ได้นะคะ จริงๆใช้ผ้าก็จะดีกว่า แล้วก็อาจจะมีปากกาด้ามหนึ่งนะคะ หรือเป็นแท่งเหล็กแท่งหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยใช้ผ้านะคะรัดที่บริเวณเหนือบาดแผลประมาณหนึ่งฝ่ามือ วิธีการรัดก็คือผูกที่บริเวณเหนือบาดแผล หลังจากนั้นใช้ปากกานะคะ สอดเข้าบริเวณผ้านะคะ แล้วก็หมุนจนกว่าเลือดเนี่ยจะหยุดไหล หลังจากนั้นก็ทำการล็อกปากกานั้นไว้ หรือล็อกแท่งเหล็กนั้นไว้ ถ้าไม่สามารถหาผ้าได้ การที่จะใช้เข็มขัดเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องมีแท่งเหล็กกิ่งไม้หรือปากกานะคะ สอดเข้าบริเวณวงเข็มขัดอะค่ะ แล้วก็รัดให้แน่น แล้วก็อย่าลืมจดเวลาไว้ด้วยว่าเราอะเริ่มทำการขันชะเนาะเนี่ยตั้งแต่กี่โมงกี่นาทีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอวัยวะส่วนปลายเราอะค่ะ ทนการขาดเลือดได้ประมาณนึง ฉะนั้นเนี่ยการที่จดเวลาเวลาไปโรงพยาบาลนะคะ ทีมแพทย์เนี่ยจะได้รู้ว่า เราทำการห้ามเลือดเนี่ยมาตั้งแต่กี่โมงแล้ว แล้วเราจะต้องรีบมากน้อยแค่ไหน เพื่อจะต้องคลายอันเนี้ยออก แต่ไม่แนะนำให้คลายเองนะคะ การคลายเนี่ยค่ะต้องไปคลายที่ห้องผ่าตัด จริงๆแล้วเนี่ยแผลเราเนี่ยควรต้องมีการรักษาความสะอาด การปฐมพยาบาลที่ผิดวิธี ก็มีโอกาสที่เลือดอาจจะไหลมากขึ้น แล้วก็แผลติดเชื้อได้ค่ะ
ครับ ก็ เป็น คลิปที่ ที่คุณหมอออกมาเป็นเนื้อหาที่ เราสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเอง นะครับ อย่าลืมนะครับ บาดแผลมีสองชนิดครับชนิดเปิดและชนิดปิดในคลิปก็ยังบอกว่าอันไหนเปิดและปิด เปิดมากเปิดน้อยนะครับ ก็ผู้ที่เกิดบาดแผลจะได้รับการปฐมพยาบาล อย่างทันท่วงทีนะครับ จะช่วยให้อาการของผู้ป่วยลดระดับความรุนแรงลงนะครับ แล้วก็ยังมีให้ทราบ แหล่งขอความช่วยเหลือนะครับโทรอะไรครับ หนึ่งหกหกเก้านะครับอย่าลืมนะครับแหล่งขอความช่วยเหลือศูนย์ขอความช่วยเหลือหนึ่งหกหกเก้า ก็หวังว่า อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดได้ทุก เวลา ถ้าเราประมาทมัน แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นักเรียนควรจะ เก็บความรู้จากการจบคลิปการปฐมพยาบาลเบื้องต้นบาดแผลเปิดบาดแผลปิด นะครับบาดแผลถลอกบาดแผลฉีกขาดหรือเลือดออกมากได้ด้วยตนเองนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ให้ทุกคนดูแล ตัวเองให้ดีให้ปลอดภัยจากโควิดสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเช่นเดิมการบ้านแค่หนึ่งข้อเป็นคำถามนะครับง่ายๆ สวัสดีครับ